รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทยก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะก็ได้เพิ่มความคุ้มครองความปลอดภัยให้กับประชาชนในการใช้สินค้านะคะโดยกำหนดแนวทางในการป้องกันซื้อสินค้านำเข้าที่ไม่ได้มาตรฐานจากต่างประเทศในทุกช่องทางโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ค่ะโดยผู้ให้บริการแพลตฟอร์มต่างๆจะต้องจดแจ้งข้อมูลการทำธุรกรรมกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่จะดำเนินการนะคะและปฏิบัติตามคู่มือการดูแลเกี่ยวกับการขายสินค้าที่ต้องมีมาตรฐานของสินค้าบนแพลตฟอร์มดิจิทัล เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมีมอก.วิตามินและอาหารเสริมต้องผ่านอย.หากไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกเพิกถอนใบจดแจ้งและในเร็วๆนี้นะคะกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะหารือกับกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อบูรณาการความร่วมมือทางกฎหมายในการกำกับดูแลผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซต่อไปค่ะ